เออมากันเดิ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 นเออ ตอบไปตอบ อยากอาบน้ำ สบาย เดี๋ยว แบบนี้ก็ต้องซื้อถังล้ม เดี๋ยวมันจะล้มอย่าวิ่ง เพราะยังไม่ได้ถูเลย เต็มหน้าหันหน้าไปทางนี้ เต็มหน้าพ่อเลยหันหน้าทางนี้ เดี๋ยวนั่งดีๆนั่งดีๆเก่งมากเก่งมากเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ฮะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลย
ของสายพระ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยเนี่ยอันนี้เก่งจังเลยเนี่ยพอใจยังไม่เสร็จ เก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลยเก่งจังเลย หันตูดทำไม หันตูดให้กล้องทำไม มาทางนี้ พอใจมาทางนี้ดีๆมานี่มานี่ตรงนี้ โอ้ยเดี๋ยวที่พอใจ ถูอย่างนี้เลยถูอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นไงเป็นไงชอบนอนถูอย่างนี้อ่ะอุ้ยสบายสบายสบายพี่ตาสบายจิ๊ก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  จิ๊ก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  สบายสบาย สบายจังเลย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 เนี่ยโอ้ยมันสบายเกินไปแล้วเนี่ย สบายเกินไปแล้วเนี่ย สบายเกินไปแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ยถูกันถูดิจิ๊ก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 ถูจักรแลก่อนจักรแลเหม็นเหม็นเนี่ย
เสมอกันแล้วตอนนี้
จักรแลเหม็นเปล่าวะทำไมยังนอน
เสมอกันแล้วตอนนี้
เฮ้ย นี่เจ้าไปนอน นอนนี่ขูดพุงเลยนะเนี่ยพุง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 เนี่ย พุงเหม็นเหม็นเนี่ยไอ้คางนี่เนี่ยคางมันเหม็นหรือเปล่าเนี่ย มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา อยากอาบน้ำ สบาย เดี๋ยวพ่อ แบบนี้พ่อต้องซื้อถังให้แล้วเนี่ยซื้อถาดให้แล้วเนี่ย แบบนี้พ่อต้องซื้อถาดใหญ่ให้แล้วเนี่ย พ่อต้องซื้อ
ไปนั่ง
มันจะลื่นล้ม
ไปนั่งให้กำลังใจฉัน
อย่าดิ้น
นั่งริมน้ำให้กำลังใจแขก
เดี๋ยวพ่อไม่เกาพุงไงนะเอา อุ้ย
นี่ผมดูแล้วมันเหนื่อย
ไม่เกาพุงไงนะเนี่ย
มันจะหนูจะเหนื่อยอะไร
ดูที่เนี่ยดูที่เนี่ย
แกทำมากูไม่ถูกใจฉันแล้วเนี่ย
ดูที่เนี่ยดูที่เนี่ยพุงเนี่ยพุงเนี่ยพุงเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยวพ่อซื้อกระมังใหญ่ให้ลอยเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อซื้อกระมังใหญ่ให้ลอยเลยนะเนี่ย ฮะ เฮ้ย ถึงนี่ มีความสุขเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน ฮะ มีความสุขเหลือเกิน ฮะ
สายมันเป็นสายสองทาง
มีความสุขเหลือเกินเราเนี่ย มีความสุขเหลือเกิน
แกไม่ต้องกลัวว่าไอ้สายจะไหม้แกไม่ต้องกลัวเลยแกรู้ว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ล้างตูดเหม็นๆก่อนล้างตูดก่อนล้างตูดก่อนตูดเหม็นๆอย่าพอใจอย่าพึ่งยังไม่เสร็จลูกนั่งดีๆก่อนพอใจ นั่งดีๆก่อน เดี๋ยวล้างตูดเหม็นๆให้เนี่ย
แล้วก็จะไปซื้อสายไอ้ สาย
เต็มหน้าพ่ออีกแล้ว
1/3ได้ขาย
อันนี้เช็ดตัวเองนะเนี่ย เช็ดตัวเองนะเนี่ยอันเนี้ย เช็ดตัวแล้วห้ามเล่นนะ เช็ดตัวแล้วห้ามมาเล่นอีกนะ เดี๋ยวพอล้างคางก่อน เดี๋ยวล้างคางก่อน ใคร ผ้าเช็ดตัวใครนี่ของใครนี่ของใครนี่ผ้าเช็ดตัวใครของใคร นี่ของใคร บอกพ่อก่อนของใคร นี่นี่นี่เดี๋ยวมันหกล้ม นี่ของใครผ้าเช็ดตัวใคร อาบเสร็จแล้วห้ามมาเล่นนะ มาพ่อเช็ดตัวเช็ดตัวก่อน เหนื่อยมาเข้ามาลูกเข้ามา เช็ดตัวกันเช็ดตัวกันอาบเสร็จแล้วเช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัว เช็ดตัวแห้งเช็ดตัวแห้ง เดี๋ยวพี่สมชายจะได้มาอาบบ้างเมื่อไหร่มองกันมานี่มาเตรียมตัวอาบน้ำเลยพี่สมชายมาเลย มาเลยมาเลย เสร็จแล้วแล้วพอใจไปอยู่ในบ้านนะเดี๋ยวอาบพี่สมชายนะ ตรงนี้ด้วย เช็ดตรงนี้ก่อน นี่รู้ดีเลยนะนี่รู้ดีเลยนะเนี่ย ตรงนี้ขาขึ้น เช็ดหน้าเช็ดหน้าเช็ดหน้ากันเช็ดหน้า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 เช็ดคาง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  หัวเช็ดหัวเช็ดหัวเช็ดคอหน่อยเช็ดหัวเช็ดคอ เช็ดคอหน่อย เช็ดตูดก่อนดิลุกขึ้นดิจะมานั่งดิ มันเปียก เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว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 จะได้ตัวหอมหอม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จยัง เสร็จแล้วทำไง เสร็จแล้วทำไง เฮ้ย เร็ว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  มามา มาขอบคุณพ่อก่อนเด้อ ทางการเดิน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 ขอบคุณพ่อก่อนขอบคุณเอาหอมเอาเดี๋ยวหอมกัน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 ขอบคุณอย่าเพิ่งรีบเช็ดตัวเช็ดตัวก่อน เช็ดพุงก่อนเช็ดพุงก่อน
ตาไทยแล้ว
เช็ดพุงก่อนเช็ดพุงก่อน ยังไม่ได้เช็ดพุงเลย เช็ดพุงก่อนเช็ดพุงก่อน รู้แล้วจะหอมเลยนักหนา เหนื่อยก็พอนะสิเลิกเล่นเลยนะเหนื่อย เดี๋ยวก่อน พี่สมชายมาแล้วนะ มาหอมมาก่อนทีนี้ไหม ไม่ต้องเอามานะ จะเอามาทำไม ไม่ต้องเลยเอามาทำไมกระดูก ไปไปที่เสร็จแล้วไป ไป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 โน่นไปโน่น ไปเปี้ยตูดเปี้ยตูดเปี้ยตูดนะ นะ อ่ะขามานี่หอมป้าก่อนบ้าหอมป้าก่อนสิ เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วก็หอมป้าก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน ฝั่งนี้ตรงนี้จุ๊บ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 ตรงนี้จุ๊บด้วยฝั่งนี้ด้วย จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอ้ย อาบน้ำเสร็จแล้วก็จุ๊บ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 ป่า